ครับผม สวัสดีครับ สวัสดี ยินดีต้อนรับสู่บ่าวเอบ้านสวนโฮมฮัก channel ครับผม ครับ มื้อนี้มีเรื่องสิมาเว้าสู่พี่น้องฟัง เนื่องจากเมื่อ 3 มื้อที่แล้วนะครับ ผมทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการหาปลานะครับผม หาอยู่หากินแบบวิถีอีสานบ้านนอกบ้านนาเฮานี่แหละครับพี่น้อง บังเอิญคลิปนั้นนะครับ มันมีช็อตที่ว่าผมกำลังจับปลานะครับ จับปลาแบบปลามันกระโดดออกจากคุถังนะครับ ปลาดุก ผมก็เลยคุบปลาแล้วก็จับขึ้นมาโชว์หน้ากล้องแบบนี้นะครับ ปลาดุกตัวใหญ่เลยนะครับ แล้วก็วางไว้ในคุถังแค่นั้นเองนะครับ บ่ได้เฮ็ดอิหยัง บ่ได้ทำลาย บ่ได้อิหยังนะครับ ก็แค่จับขึ้นมาแล้วก็โชว์หน้ากล้องแล้วก็เอาไปไว้ซื่อๆ นะครับ ทีนี้ระบบของทางเฟซบุ๊กนะครับ เพิ่นแจ้งเตือนมาว่าคลิปวิดีโอของคุณนะครับ ผมเข้าไปเช็คนะครับ มันบ่ได้แจ้งเตือนมาทางไอ้กระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ผมเข้าไปเช็คเบิ่งนะครับ ผมก็อยากให้พี่น้องนะครับหมั่นเข้าไปเบิ่งนะครับ หม่องคำที่ว่าไอ้แนะนำโปรไฟล์ไหมครับพี่น้องครับ กดเข้าไปหม่องแดชบอร์ดมืออาชีพนะครับ แล้วก็กดไปหม่องคำว่าแนะนำโปรไฟล์ หรือว่าการแนะนำเพจนะครับ ผมกดเข้าไปแล้วมันบอกว่ามันขึ้นเครื่องหมายตกใจ แล้วก็มีรูปสามเหลี่ยมนะครับผม รูปสามเหลี่ยม แล้วครับ แล้วผมก็กดเข้าไปเบิ่ง มันสิมีบอกว่าวันที่นะครับผม ซึ่งวันที่เท่านี้เท่านั้นมันจะบอกอยู่ในหั้นล่ะครับ แล้วผมก็กดเข้าไปเบิ่ง ปรากฏว่ามันเป็นคลิปการจับปลา <laughs> นะครับ มันจะแจ้งเตือนบอกมาว่า คลิปวิดีโอของคุณไม่แนะนำ อาจ อิหยังว่าเพิ่นว่า ขัดต่อมาตรฐานชุมชน เพิ่นว่านะครับ ขัดต่อมาตรฐานชุมชน ผมก็เอ๊ะ จั่งใดก็เลยสงสัยเข้าไปเบิ่ง บัดนี้ก็เลยฮู้ว่า อ๋อ เป็นคลิปที่ผมจับปลาขึ้นมาโชว์หน้ากล้องนะครับ ระบบเขามองว่าเป็นการทารุณกรรมสัตว์ ว่าซั่นว่า ทั้งๆ ที่ผมก็ถ่ายลงไป เป็นการหาอยู่หากินแบบวิถีอีสานบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะครับพี่น้อง มันก็เป็นคลิปที่ธรรมดานะครับ แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนเนาะครับพี่น้องครับ ฉะนั้นผู้ใดที่กำลังถ่ายคลิปถ่ายหยังเนาะครับเนาะ คิดว่าจะถ่ายการหาอยู่หากินมันก็ถ่ายได้ครับ แต่ว่าให้หลีกเลี่ยง หลีกเลี่ยงการจับปลาจับหยังขึ้นมา หรือว่าหลีกเลี่ยงนะครับ พวกไอ้สัตว์เลี้ยงของเฮา ยากนะครับ ซุมื้อนี้ยากนะครับ เพราะว่ากฎเกณฑ์มันก็มีหลายเนาะครับเนาะ ซึ่งก็บ่เสมอไปดอกครับ บางทีอาจจะเป็นที่คำเว้าคำจาของเฮาก็ได้ หรือบางทีก็อาจเป็นที่เนื้อหานะครับ แต่ว่าก็บ่แน่ใจคือกัน เพราะว่าผมก็ตัดต่อภาพหน้าปกออกมา มันเป็นช็อตที่ว่าผมจับปลายกขึ้นมาโชว์แบบนี้ อาจจะเป็นนำภาพหรือว่าการบรรยายก็บ่รู้ครับ แต่ว่าเมื่อระบบเขาแจ้งมาให้ลบออก ผมก็จำเป็นต้องลบออกเนาะครับเนาะ แต่ก็เสียดายอยู่ดอกคลิปนั้นนะครับ มีคนเบิ่งหลายอยู่นะครับผม มีคนเบิ่งคนแชร์ออกไปหลายอยู่นะครับ ผมก็ลบออก พอลบออกปุ๊บ นาทีการรับชมมันก็ลดลงตามเลยครับพี่น้อง หม่องแดชบอร์ดมืออาชีพนะครับ ฉะนั้นให้พี่น้องนะครับหมั่นเข้าไปเบิ่งนะครับ เฮาลงคลิปอิหยังไปนะครับ เฮาลงตอนเช้าหรือตอนแลงนะครับ ก่อนสินอนก็ได้ เฮาเข้าไปเบิ่งนะครับ ตรวจสอบนะครับ การแนะนำโปรไฟล์นะครับผม นะครับ ถ้ามันมีผิดกฎผิดมาตรฐานชุมชนอิหยัง เฮาก็ลบออกนะครับผม นะครับ ก็ฝากพี่น้องนะครับ แชร์ออกไปแหน่เด้อครับพี่น้องครับ นะครับ แชร์ออกไปหาเทื่อเป็นประโยชน์กับพี่น้องหลายๆคนนะครับ มือใหม่นะครับผม ผมก็มือใหม่คือกันนะครับ เทิงเฮ็ดเทิงศึกษาไปนำนะครับผม โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับ ฝากกดติดตามแหน่เด้อครับพี่น้องครับ บ่าวเอ บ้านสวนโฮมฮักตะวันงามฟาร์มมิ่งครับผม สวัสดีครับ